สวัสดีครับ ผมสมาร์ทจาก AeAh Crypto and GameFi นะครับ วันนี้เราอยู่ในช่วง GameFiNews กันอีกเช่นเคยนะครับ แล้วก็ข่าวที่ผมจะเอามาอัปเดตเพื่อนๆในวันนี้นะครับ เป็นข่าวของเกม CryptoMines นะครับ จะเป็นทั้งเวอร์ชัน Legacy เวอร์ชันเก่านะครับ แล้วก็ Reborn เวอร์ชันใหม่นะครับ เรามาพูดถึงตัวเวอร์ชันเก่ากันก่อนนะครับ เวอร์ชันเก่าเนี่ยทางทีมผู้พัฒนานะครับ จะเพิ่มระบบเขาเรียกว่าเคลมเข้ามารวมถึงตัวเหรียญนะครับ โดยที่ตัว tax เนี่ยทางทีมผู้พัฒนานะครับจะเอาออกไปเลยนะครับ จะทำให้เคลมได้แบบ tax ศูนย์เปอร์เซ็นต์เลยนะครับ ไม่โดนค่าธรรมเนียมนะครับ แล้วก็ทางทีมผู้พัฒนานะครับ จะเพิ่มเหรียญเข้ามาใน Reward Pool นะครับ เป็นจำนวน ห้าหมื่น Eternal นะครับ หรือประมาณ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน ยู เอส ดี ที นะครับ ให้เพื่อนๆสามารถถอนได้ โดยที่เวลาที่จะเพิ่มเข้ามานะครับ จะเป็นวันที่ สิบสี่ ธันวา ก็คือวันนี้แหละครับ เวลา ยี่สิบสามนาฬิกาห้าสิบเก้านาที แต่ว่ามันเป็น ยู ที ซี นะครับ ถ้าบวกเจ็ดให้เป็นเวลาไทยเนี่ย ก็จะเป็น สิบห้า ธันวานะครับ เวลาประมาณ หกโมงห้าสิบเก้า นะครับ ทางทีมผู้พัฒนาก็จะอัปเดตตัวนี้ขึ้นมารวมถึง add เหรียญเข้ามานะครับ สำหรับเพื่อนๆที่ยังไม่ได้ถอนนะครับ ก็รีบไปถอนออกซะนะครับ ไม่โดน tax ด้วย อันนี้คือข้อดีนะครับ แต่ว่าก็ขอโน้ตนิดนึงนะครับ ว่าสำหรับคนที่จะไปตีดาวเพิ่มเนี่ยครับ เพื่อเอาเงินเอาเหรียญเนี่ยครับ ไม่ได้นะครับ เขาจะล็อกดาวไว้นะครับ ไม่สามารถทำได้นะ โดยที่ตัวอัปเดตนะครับ ก็จะมีอัปเดตในส่วนที่เรียกว่าย่อยยานทิ้งนะครับ เขาบอกว่าถ้าย่อยยานทิ้งเนี่ยจะไม่ต้องเติมสัญญาคนงานและสัญญาน้ำมันนะครับ เติมเข้ามาไม่ต้องแล้ว สามารถย่อยได้เลย แล้วก็จะปันผลเป็น Eternal นะครับ จะให้มันเป็น Eternal แต่ว่าไม่มีตัวเลขนะครับ ซึ่งผมก็ไม่รู้ว่ามันเท่าไหร่นะครับ แต่ว่าถ้าใน Reward Pool ไม่มี Eternal แจกแล้ว ก็จะไม่ได้อะไรนะครับ อันนี้ก็ระวังไว้ด้วยนะครับ ทางทีมผู้พัฒนาฝากมานะครับ แล้วก็อย่างสุดท้ายก็คือหลังจากอัปเดตเนี่ยตัวสุ่มนะครับ ตัว Minting นะครับ ทำยานทำตัวละครอะไรพวกเนี้ยก็จะไม่สามารถทำได้แล้วนะครับ เพื่อที่จะเขาป้องกันไม่ให้คนทำไอ้พวกนี้แหละครับ ทำยานขึ้นมาแล้วก็เอาไปใช้ในเกมใหม่ หรือไปใช้ในกิจกรรมใหม่ที่เขากำลังจะนำออกมาเพื่อช่วยผู้เล่นเก่านะครับ ที่ประสบปัญหาที่แบบว่าเพิ่งเข้ามาเล่นแล้วก็ก็เจอเจอประสบปัญหาที่เราเจอกันนะครับ ทุกวันนี้นะครับ และสำหรับ CryptoMines Reborn นะครับ ที่เพิ่งจะเป็นที่ถกเถียงกันไปนะครับ ในชุมชน Reddit หรือใน Telegram หรือใน Discord นะครับ ก็คือทาง Dev เนี่ยครับเพิ่งจะออกมาบอกว่าสามารถนำยานเก่าใน CryptoMines Legacy นะครับ ไป หนึ่ง คือนำไป stake นะครับ เพื่อรับรางวัลเป็นเหรียญ Token ใหม่นะครับ กับ สอง ก็คือสามารถนำไปแลกเป็นส่วนลดนะครับ เป็นตั๋วส่วนลดในการมิ้นตัวละครใหม่นะครับ โดยที่การที่จะ stake ได้เนี่ยเขาบอกว่าเงื่อนไขก็คือจะต้องเป็นยานที่มี ไอ ดี สองแสน ขึ้นไปนะครับ แล้วก็ stake ได้แค่ สาม ยานเท่านั้นนะครับ ไม่จำกัด rank ไม่จำกัด เอ็ม พี นะครับ แต่ว่ายานที่ติดสัญญาการเทรดนะครับ การซื้อขายเนี่ยครับ จะไม่สามารถนำมา stake ได้นะครับ สำหรับตั๋วส่วนลดในการ minting นะครับ จะต้องมี ไอ ดี มากกว่า สามแสน ขึ้นไปนะครับ หมายถึงว่าเป็น NFT ลำที่ สามแสน ขึ้นไปถึงจะเอามาแลกเป็นส่วนลดตรงนี้ได้ และทั้งสองอย่างนะครับ ถ้าเอาไปแลกแล้วนะครับ ตัว NFT ก็จะถูก burn ทิ้งไปเลยนะครับ จะหายไปนะครับ แล้วก็สำหรับตัว กองยานนะครับก็เช่นเดียวกันก็คือถ้ายังติดสัญญาการแลกเปลี่ยนอยู่เนี่ยจะไม่สามารถเข้าร่วมกิจกรรมตรงนี้ได้นะครับแต่ว่ามันก็มีดราม่าเกิดขึ้นครับว่าอ้าวแล้วอย่างผู้เล่นที่เพิ่งเข้ามาแต่ว่าเขาไม่รู้ปัญหาตรงนี้เขาอาจจะไปซื้อยานในตลาดมาหรือว่าจะไปซื้อขายแบบ พี ทู พี นะครับแบบส่งยานมาส่งเงินไปนะครับแล้วได้ยานที่เป็นเลข ไอ ดี ต่ำๆเนี่ยครับก็กลายเป็นผู้รับเคราะห์ไปเลยนะครับทีนี้ข่าวทั้งหมดเนี่ยครับที่เล่ามาเนี่ยมันเป็นข่าวของวันที่สิบสามธันวาคมนะครับเป็นของเมื่อวานนะครับซึ่งวันนี้ที่ผมกำลังอัดคลิปอยู่เนี่ยเป็นวันที่สิบสี่ธันวาคมนะครับแล้วก็ได้มีการอัปเดตเข้ามาใหม่นะครับซึ่งนั่นก็คือกองยานทุกลำหรือว่า fleet ทุกลำนะครับสามารถเข้าร่วมกิจกรรมนี้ได้เลยนะครับโดยไม่ต้องสนใจ ไอ ดี ของ NFT และว่าต้อง สองแสน หรือว่า สามแสน ขึ้นไปแต่กิจกรรมนะครับเท่าที่ผมศึกษามาเนี่ยจะเหลือแค่ระบบ staking แล้วนะครับระบบตั๋วสำหรับ minting เนี่ยคือเขาเอาออกไปนะครับผมไม่เห็นเลยนะในใน report ที่เขาส่งมาอัปเดตล่าสุดนะครับแล้วก็ระยะเวลา stake นะครับจะมีอยู่ที่ทั้งหมด หก เดือนนะครับอันนี้คือสูงสุดที่เขา offer มาให้ได้นะครับแล้วก็เงินรางวัลนะครับเขาจะให้ สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับจาก Token ใหม่ก็คือ Dark Matter นะครับจะเอามาเป็น reward ใน staking pool ตรงนี้นะครับเพื่อที่จะแจกจ่ายให้กับคนที่นำยานมา staking กับเขานะครับลำดับต่อมานะครับในส่วนของข้อกำหนดการ stake นะครับก็จะมีดังนี้นะครับเพื่อป้องกันนะครับผลประโยชน์แล้วก็กลไกนะครับของ Ecosystem ของเหรียญใหม่เนี่ยเขาบอกว่าหลังจากที่เราถอนการ stake ออกมาแล้วนะครับเราจะได้รับเป็นเหรียญในเกมนะครับซึ่งไม่แน่ใจว่าจะเป็น Dark Matter หรือเปล่านะครับแต่เจ้าเหรียญที่ว่าเนี่ยครับมันสามารถใช้ในเกมได้เท่านั้นตามความเข้าใจผมนะครับก็คือไม่สามารถถอนออกมาเป็นเงินอย่าง บี ยู เอส ดี หรือ ยู เอส ดี ที หรือ Cryptocurrency อื่นๆได้นะครับสามารถใช้ในเกมได้เท่านั้นนะครับเพื่อที่จะทำให้แน่ใจว่านะครับเฉพาะผู้เล่นที่จะเล่น CryptoMines Reborn เท่านั้นนะครับที่จะได้รับประโยชน์ตรงนี้นะครับก็คือถ้าใครมุ่งมั่นว่าจะเล่น CryptoMines Reborn ต่อแล้วครับก็สามารถทำตรงนี้ได้โดยไม่มีปัญหาอะไรนะครับผมคิดว่าก็เราก็ได้เหรียญที่ stake มาแล้วก็เอาไปลงเล่นเกมต่อนะครับไปต่อยอดอีกทีหนึ่งแล้วก็ได้เหรียญมาก็ค่อยไปคืนทุนหรืออะไรกันต่างๆก็ว่ากันไปอีกทีหนึ่งนะครับแล้วก็สำหรับการ stake นะครับมันจะทำการ burn NFT ทั้งหมดนะครับก็คือ burn กองยานทั้งหมดที่เรามีอยู่ทิ้งไปเลยนะครับผมแต่ว่ามันก็ยังนับ stake ให้อยู่นะครับเป็นระยะเวลาหกเดือนนะครับสูงสุดนะครับสำหรับขั้นตอนการลงทะเบียนการ stake นะครับจะมีเปิดให้ลงทะเบียนทั้งหมดเจ็ดวันนะครับโดยที่หลังจากที่ลงทะเบียนครบแล้วหรือหลังจากเจ็ดวันไปแล้วนะครับทางระบบจะเริ่มแจกจ่ายรางวัลนะครับโดยที่ผู้เล่นเนี่ยครับสามารถถอนออกมาเป็นวันต่อวันก็ได้นะครับหรือจะรวบรวมทีเดียวแล้วก็ถอนออกมาก็ได้ตรงนี้ผมคิดว่าถ้ารอทีเดียวนะครับอาจจะได้เป็นแบบว่าทบต้นทบดอกนะครับได้กำไรมากขึ้นไปอะไรประมาณนี้นะครับลำดับต่อมานะครับเรามาที่รายละเอียดของเหรียญเกมตัวใหม่นี้นะครับก็คือ Dark Matter นะครับเขาบอกว่าตัวเหรียญนี้นะครับผ่านการ audit แล้ว ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับจากหน่วยงานภายนอกนะครับแต่ยังไม่ระบุชื่อให้เราทราบนะครับแล้วก็เขายังบอกว่ามันมีระบบป้องกันวาฬและป้องกันการเทรดนะครับจะไม่เกิดปัญหาแบบเดิมแน่นอนซึ่งกำลังอยู่ในช่วงพัฒนานะครับแต่ว่าถ้าเสร็จสมบูรณ์เมื่อไหร่เนี่ยก็จะประกาศให้ทราบอีกทีหนึ่งนะครับแล้วก็หัวข้อสุดท้ายที่ผมจะมาเล่าให้ฟังในวันนี้นะครับก็คือ ทางทีมผู้พัฒนานะครับได้ระบุวันที่และเวลานะครับโดยคร่าวๆมาให้เราทราบกันแล้วนะครับก็จะมีรายละเอียดดังนี้นะครับหนึ่งนะครับตัว Token ใหม่นะครับ Dark Matter นะครับจะวางขาย Public Sale นะครับในอีกไม่กี่วัน แต่เขาจะบอกแค่วันนะครับไม่บอกเวลานะครับเพื่อที่จะป้องกันการ snipe แล้วก็บอทนะครับแต่จะบอกเวลาก็ต่อเมื่อทุกอย่างนะครับถูกจัดเตรียมไว้พร้อมแล้วนะครับแล้วก็จะประกาศทาง Official อีกทีหนึ่งว่าภายในวันนั้นที่เคยแจ้งไปเนี่ยจะเป็นเวลาไหนนะครับเพื่อที่จะให้ทุกอย่างนะครับทุกคนนะครับได้เทรดกันอย่างยุติธรรมที่สุดนะครับผมสำหรับ Free Staking นะครับหรือการ Staking โดยการนำยานเก่าของ CryptoMines Legacy มา stake เพื่อรับเหรียญเป็น Dark Matter นะครับเขาบอกว่าจะเริ่มพร้อมกับ วันที่เปิดขาย Token ของ Dark Matter นะครับผมสำหรับสิ่งที่ทุกคนอยากรู้มากที่สุดนะครับก็คือ CryptoMines Reborn นะครับจะเปิดให้เล่นเมื่อไหร่นะครับล่าสุดนะครับทาง Dev ได้ออกมาประกาศว่าตัว CryptoMines Reborn นะครับจะถูกเลื่อนออกไปเป็น คิว หนึ่ง นะครับ quarter ที่หนึ่งของปี สองพันยี่สิบสอง นะครับเพราะว่าเขาให้เหตุผลอยู่ที่ว่ามันมีการปรับเปลี่ยนรูปแบบการเล่นนะครับที่ต้องแก้ไขกันอยู่ตลอดนะครับยังไม่เสร็จสมบูรณ์ดีนะครับแต่ก็รับประกันได้ว่าภายใน คิว หนึ่ง ของปีหน้านะครับเราจะได้เล่นกันอย่างแน่นอนครับผมแต่ dev ก็บอกอีกว่านะครับเราจะมีมินิเกมนะครับให้ทางผู้เล่นทุกคนได้เล่นนะครับก็คือจะเล่นมินิเกมแล้วก็อาจจะมี reward ให้นะครับโดยที่การที่จะเล่นมินิเกมนี้ได้นะครับจำเป็นจะต้องใช้เหรียญของ Dark Matter นะครับเป็นเหรียญใหม่ของเกม CryptoMines Reborn นะครับผมและนี่คือข้อมูลทั้งหมดนะครับที่ผมได้รับมานะครับภายในวันที่ สิบสาม กับ สิบสี่ ธันวาคม สองพันยี่สิบเอ็ด นี้นะครับแล้วสำหรับเพื่อนๆนะครับมีคำถามหรือมีความเห็นอย่างไรเกี่ยวกับเรื่องนี้นะครับเกี่ยวกับ CryptoMines Legacy เกี่ยวกับ CryptoMines Reborn หรือเกี่ยวกับทิศทางที่ทางผู้พัฒนานะครับได้ประกาศออกมาล่าสุดนะครับถ้ามีความเห็นยังไงนะครับสามารถคอมเมนต์กันข้างล่างโพสต์นี้ได้เลยนะครับแล้วก็อย่างเช่นเคยนะครับรบกวนคอมเมนต์กันอย่างสุภาพแล้วก็ให้เกียรติท่านอื่นนะครับผมถ้าหากข้อมูลนี้นะครับเป็นประโยชน์กับท่านนะครับรบกวนนะครับคนละหนึ่งไลค์นะครับหนึ่งแชร์นะครับแล้วก็หนึ่ง Subscribe นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานนะครับแล้วก็ทาง AeAh Crypto and GameFi นะครับก็มีเพจ Facebook เช่นเดียวกันนะครับชื่อว่า AeAh Crypto and GameFi ครับชื่อเดียวกับ YouTube เลยนะครับอย่าลืมไปกดไลค์กันได้นะครับผมสำหรับวันนี้นะครับผมสมาร์ทนะครับจาก AeAh Crypto and GameFi นะครับก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับบายจ้า